ก็เราพร้อมนะครับเต็มใจที่จะให้ทางอังกฤษถ้า เขาอยากจะส่งเจ้าหน้าที่หรือผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้นะครับว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับทั้งนี้ไม่จำกัดเฉพาะทางอังกฤษเท่านั้นนะครับทางพม่าเองเราก็แจ้งเขาไปว่าถ้าหากเขาจะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามามีส่วน สนับสนุนหรือมาสังเกตการณ์เราก็ยินดีครับ
ท่านผบ.ขีดเส้นยังไงระหว่างการเข้ามาในฐานะ observer กับการเป็นฝรั่งเนี่ยบางทีเหมือนเขาจะมานำเราอย่างนี้หรือเปล่าต้องขีดกรอบ
คือถ้าอะไรที่เขาสนับสนุนการทำงานเราได้เราต้องเปิดกว้างเราต้องยอมรับครับ แต่ถ้าอะไรที่มันไปขัดกับข้อกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญหรืออธิปไตยของประเทศไทยเราก็คงไม่อนุญาตในส่วนนั้นครับ
แต่ยังยืนยันว่ามาในฐานะผู้สังเกตการณ์เท่านั้น
ครับก็เป็นผู้สังเกตการณ์หรือมาให้คำแนะนำเท่านั้นเองครับ